อ่าสวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับครูเอ๋ในป หนึ่ง อ่านเก่งชุดที่สามนะช่วงแรกเรามาอ่านสะกดคำพร้อมๆกันก่อนนะคะ นักเรียนออกเสียงสะกดคำดังๆเลยนะคะคำที่หนึ่งคือคำว่า กรออะกระ ปอ งอ ปองไม้ จัตตวา ป๋อง อ่านรวมกันว่ากระป๋อง นะคะ ถัดไปคำที่สองใครอ่านได้บ้างคะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่าสะกดพร้อมกันดังๆ ลอ เอีย วอ เลี้ยว ไม้โท เลี้ยว ซอ อา ยอ ทรายไม้โท ซ้าย อ่านรวมกันว่า เลี้ยวซ้าย ถัดไปคำที่สามสระอะไรเอ่ย ใครจำได้บ้างคะ อ่า มาสะกดคำพร้อมกัน ยอ เอ เยอะ ยอ แอะ แยะ อ่านรวมกันว่า เยอะ แยะ นะคะ ถัดไป สอ อัว มอ สวม สอ เอื้อ เสือ ไม้โท เสื้อ อ่านรวมกันว่า สวม เสื้อ ถัดไปนะคะ คำนี้อ่านว่า ตอ อุ กอ ตุก ไม้ตี ตุก ตอ อา ตา อ่านรวมกันว่า ตุ๊กตา แต่นิยมอ่านกันว่า ตุ๊กตา นะคะ ก็ได้เช่นกัน อ่า ถ้าใครยังไม่มั่นใจย้อนกลับไปฝึกอ่านสะกดคำอีกรอบหนึ่งได้นะคะ คำที่หนึ่งคือคำว่า กรอ อะ กระ ปอ งอ ปองไม้ จัตตวา ป๋อง อ่านรวมกันว่ากระป๋อง นะคะ ถัดไปคำที่สองใครอ่านได้บ้างคะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่าสะกดพร้อมกันดังๆ ลอ เอีย วอ เลี้ยว ไม้โท เลี้ยว ซอ อา ยอ ทรายไม้โท ซ้าย อ่านรวมกันว่า เลี้ยวซ้าย ถัดไปคำที่สามสระอะไรเอ่ย ใครจำได้บ้างคะ อ่า มาสะกดคำพร้อมกัน ยอ เอ เยอะ ยอ แอะ แยะ อ่านรวมกันว่า เยอะแยะนะคะ ถัดไป สอ อัว มอ สวม สอ เอื้อ เสือ ไม้โท เสื้อ อ่านรวมกันว่า สวม เสื้อ ถัดไปนะคะ คำนี้อ่านว่า ตอ อุ กอ ตุก ไม้ตี ตุ๊ก ตอ อา ตา อ่านรวมกันว่า ตุ๊กตา แต่นิยมอ่านกันว่า ตุ๊กตา นะคะ ก็ได้เช่นกัน อ่า ถ้าใครยังไม่มั่นใจย้อนกลับไปฝึกอ่านสะกดคำอีกรอบหนึ่งได้นะคะ ถัดมาช่วงที่สอง ทบทวนการอ่านคำนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ ดังๆเลย กระป๋อง เก่งมากค่ะ ถัดไป คำที่สองคือคำว่า เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้าย ถัดไป เยอะแยะนะคะ มีขนมเยอะแยะนั่นเอง ถัดไป สวมเสื้อ อ่า นักเรียนกำลังสวมเสื้อ ถัดไป คำนี้คือคำว่า ตุ๊กตา หรืออ่านว่าตุ๊กตาก็ได้นะคะ ตุ๊กตา อ่า หลังจากทบทวนการอ่านคำเรียบร้อยแล้ว ถ้าเด็กๆยังไม่มั่นใจ ย้อนกลับไปฝึกอ่านการสะกดคำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปช่วงที่สาม ช่วงที่สามนี้คือเขียนตามคำบอก เด็กๆเตรียม อ่า สมุดนะคะ เตรียมสมุด อะไรอีกคะ ดินสอและยางลบ ขอเป็นสมุดเล่มเดิมที่ใช้เขียนในครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะคะ อันดับแรกเด็กๆเขียนวันที่นะ วันที่เด็กๆดูวิดีโอครูเอ๋นี้คือวันที่อะไรเด็กๆก็เขียนตามวันที่นั้นเลยนะคะ ครูเอ๋เผยแพร่วิดีโอนี้วันที่วันพุธที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บรรทัดถัดมาเด็กๆเขียนตามคำบอก แล้วก็เขียนเลขหนึ่งถึงเลขห้าไว้รอ ขีดเส้นใต้แล้วเขียนชื่อและนามสกุลด้านล่างชั้นเลขที่ด้วยนะคะอ่ายังไม่เสร็จขั้นตอนนี้เด็กๆสต็อปวิดีโอไว้ก่อนจ้ะ หลังจาก ที่ พร้อมแล้วนะคะ เขียน สมุดไว้รอเรียบร้อยแล้ว เรามาฟังคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งนี้ให้เวลาในการเขียน สามสิบ วินาที สอง คะแนน โดยคุณครูจะไม่บอกเรียงตามลำดับคำที่เราฝึกอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ คุณครูจะอ่านแบบสลับคำ ดังนั้นตั้งใจฟังให้ดีว่าคุณครูพูดคำว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มนะคะ คำที่หนึ่งคือคำว่า เยอะแยะ จับเวลาค่ะ เยอะแยะ หมดเวลานะคะ ถัดไปคำที่สอง คำที่สองนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะ คำที่สองคือคำว่า กระป๋อง กระป๋อง จับเวลาค่ะ กระป๋อง ตอนเขียนเด็กๆก็สะกดไปด้วยนะคะ อ่า หมดเวลาค่ะ มาต่อกันที่คำที่สามนะคะ คำที่สามนี้คือคำว่า สวมเสื้อ สวมเสื้อ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ สวมเสื้อ สะกดไปด้วยนะคะ เวลาเขียน หมดเวลาค่ะ ถัดไปคำที่สี่ คำที่สี่นะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ คำที่สี่แล้วคือคำว่า ตุ๊กตา คำที่สี่ คำว่า ตุ๊กตา จับเวลาค่ะ ตุ๊กตา ต่อไป คำที่ห้านะคะ คำสุดท้ายแล้วนะ พร้อมนะคะคำที่ห้าคือคำว่า เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย จับเวลาค่ะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย อ่าเก่งมากค่ะ ตอนนี้เขียนครบทั้งห้าคำแล้วนะคะ ถ้าไม่มั่นใจในการเขียนเด็กๆย้อนกลับไปอ่านสะกดคำอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วถึงจะมาเขียนตามคำบอกนะคะ ถ้านักเรียนเขียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยส่งงานครูเอทางไลน์ส่วนตัวนะคะ และขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพดีๆนะ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ นะ วันนี้ครูเอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย